สบู่ใช้ดีมากขอบคุณค่ะหนูเปิดให้มันเป็นราคา flash sale อยู่นะแปดสิบห้าบาท เกาหลีไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก อืม ก็บ้านหนูเป็นอะ พี่พีเป็นสายพันธุ์ บี พี่จุ๋มเป็นสายพันธุ์ เอ อะ พี่จุ๋มจากเชียงใหม่ พี่พีจากเกาหลี ใครไออ่ะ
พี่เอง
พี่นนท์ไม่น่ารอดละ
เข้ามาบ้านก็คันคอเลย
เอาเกี่ยวอะไรนะไม่เกี่ยวนะ เหลือพี่พีทอยู่บ้านค่ะ พี่เก่ง
ขา
พี่เก่งปิ้งขนมปังให้ได้ไหม
อะไรนะ
ปิ้งขนมปังให้ได้ไหม
ทำอะไรนะลูก
ปิ้งขนมปังให้หนูได้ไหม
ได้ค่ะ
ต้องทานเนยปะ
ได้สิเดี๋ยวรอให้ครับ
ระบบสรุปยอดมาแล้วเราจะขายกันต่อไหมล่ะเราจะยังไงอะ สัญญาณก็แย่อะไรก็แย่เมื่อกี้หนูไป ร้านสะดวกซื้อหน้าหมู่บ้านคนเยอะมากเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาเหรอมันสามทุ่มแล้วนะ
หมดเหรอ
หืม
มดเหรอลูก
ไม่หมายถึงคนหน้าหมู่บ้าน
หมายถึงอะไรนะ
เซเว่น
ที่นั่นเขาเป็นเซ็ตของที่ใหญ่ ที่นั่นคนเยอะ
ใหญ่ในย่านนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แต่เจ้าของเยอะกว่าอันเล็กนะ
ใช่
เครื่องปิ้ง ของพี่ชัยแล้วนะ
แล้วออกไปรถโซ่ปะ
ฮะเป็น
วันนี้ขายเราให้ iPad ไปสองเครื่องแล้ว หมอบอกว่าให้กินเลยแต่หมอบอกให้หนูกินเลย ยังไงดี แต่หนูว่ายัง คนมันไม่เป็นให้กินทำไมอะ ฮะ แล้วหมอทิ่มไปแหละแทงลึกนะแทงเท่านี้นะ
อืม
แทงเข้าไปลึกจนด้ามเหลือแค่เนี้ย
<laughs> ลองเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูอ่ะ
เออ ไม่อยากแบบกินยาแบบโดยที่เราไม่ได้เป็นไรแล้วกินยานึกออกไหม
เนื้ออ่อน
คุณชมเอาไหม เอาไหมล่ะมาหนูเปิดให้อีกรอบเอาไหม
เอาเลย
ไม่เป็นก็ไม่ต้องกินก็เขาบอกว่าน้ำมูกมันอาจจะแห้งแล้วมันก็เลยไม่มี แต่แทงเข้าไปลึกมากเลยนะ มันก็เลยหาไม่เจออย่างเงี้ยเขาบอกอะ แต่มันลึกจนหนูรู้สึกว่ามันมันก็ไม่แห้งนะพี่เก่ง แต่อาการหนูก็เหมือนมีแต่ก็ก็ไม่ขนาดนั้นอะ อืมหนูดึงตะกร้าก่อน เมียว
เอานมหรือเนยลูก
เอา เนยและนม
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลไม่กินค่ะ ไม่ชอบ อันนี้หนูดึงของที่หนูลดราคาให้
โทษนะ
โลชั่น อืม แสดงว่ากบภูมิสูง เลย นอนเยอะๆจะได้ไม่เป็นหนัก เอาราคาพิเศษให้อีกเอารอบหนึ่งเอาปะ เอาปะ เอาไม่เอาเอาไม่เอา พี่จุ๋มหลับค่ะ พี่จุ๋ม
พักผ่อนอย่างสงบ
สงบเลยอะ วันนี้วันอะไรอะวันที่เท่าไหร่นะพี่เก่ง
วันจันทร์มั้งคะ
หกปะคะ
วันจันทร์ที่หกครับ
<coughs> สี่ทุ่ม อุ้ยมีคนไออ่ะพี่เก่ง เขาเป็นไรอ่ะ
ไอโชว์ป่ะพี่นนท์ หรือไอจริง
ระวังเป็นจริงนะ
<laughs>
มีเธอเป็นไงบ้างไม่รู้กลับบ้านปะ สบู่สิบสองสิบสามก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอหนักสุด มีเธอติด มีเธอก็ต้องติดจากหนูปะ หรือเด็กมันนั่งอยู่ตรงแถวที่นอนพี่จุ๋ม ฮะพี่เก่ง หรือหนูก็ติด โลชั่นใครเอามาวางไว้ตรงนี้พอดีเลย อันนี้มันช่วยเรื่องของแบบทั้งแบบว่า ผ่องขึ้นมาหนึ่ง step เลยกับ บำรุงด้วยเพราะว่ามีตัวของแบบ กูต้าอยู่ ห้าร้อยมิลลิลิตร มีกูต้าแล้วก็ผงไข่มุกอยู่ ราคาดีมาก หนึ่งค่ะ พี่นนท์ต้องให้กบเป็นน้องสนิทเจ้าบ่าวแล้วไหมอะ เลยเหรอ ของหนูตรวจไม่เจอ ไม่เจอเชื้อ เติมน้ำให้ผิว หมดอายุเดือนสาม ทาก่อนนอนฉ่ำๆดีมาก น้องสาวที่รักไงคะ พี่แกง
ขา
ทำไมไม่เอาอันเนี้ย
อันไหน อ้าวหนูทำอะไรให้กินอันไหน
อันนั้นก็ได้
ได้
รออีกสามถึงห้าวันไปตรวจใหม่ โปรสบู่ได้ไงแปดสิบเก้า แปดสิบห้าบาทหนึ่งก้อน มันถูกแล้วนะแม่ พี่เก่งเขานั่งพับเพียบทำขนมปัง เหมือนอยู่ในวังมาก่อน
เกิดมาจากในวัง
วังของไอ้นี่นะไก่ทอง
มาโตตรงสลัมตรงเนี้ย
พี่พีชหยุดงานค่ะวันเนี้ย
เฮ้ยเขาหยุดงานเป็นด้วยเหรอ
อืม
นี่หนูโตอะไรกับพี่พีทเนี่ย
ไม่งั้นหมอเหมอจะไปกันหมด หมอเห็นเป็นไข้หวัดมาหมอกระโดดหนีเลย
เอาเลย
หมอที่โรงพยาบาลกระโดดหนีพี่พีทเลยจะบอกให้ ตลกมาก
หมอยังหล่อนนะ
ขออนุญาตออกนะคะเข้ามาเสียเงิน เอ้า ไม่ดีเลย หนูไปแอบหลับมารอบนึงสบีสบีว่ะสบู่ กลัวใครแย่งพูดอ่ะพี่เก่งไม่แย่งพูดหนูนะคะที่หลังอ่ะ
ไม่ได้พูดนะ
สบู่ช่วยเรื่องสิวผด ช่วย
นมอยู่ตรงนู้นลูก น่าทาน บิวกันน้องบิว
ใครกินอีกอ่ะ
ตอนนี้หนูจะกินป่ะ
พอแล้วพี่เก่ง
เอาเหรอพี่นนท์เอาไหม
ไม่เอาครับ
น่ากินปิ้งมาสองอันแล้วเนี่ย
มันเป็นแป้งไม่เอา
เหนือหนาวมากตรงนี้ก็หนาว
มันเป็นแป้ง
เอาพี่นนท์
หา
มันแป้งดี
แป้งดี
พี่นนท์เอาเนยให้อันหนึ่งทำให้
ไม่เอาเยัง เอาปิ้งไปแล้วเหรอ
ปิ้งแล้ว
เอาเอา
เอามา
กินไปต้องไปออกอีก
กินขอจานอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องจ่ายก็ได้
กดกันแดดไปเก้าหลอดสบายใจโอเคเลย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ได้พี่นนท์ดูสิ น่ารัก
wiggle ได้มี wiggle
ทำไมของหนูไม่เป็น wiggle อ่ะ
มี
อ่ะมีนั่นไง
มีแต่มันโดนบังไปหมดแล้ว
นี่ไงเป็นวงกลมอ่ะ
อ่ะนี่ไง อุ้ย
เหนือสิบสามองศาแล้วอุ้ย
อืม
เกิดจากปากเว้ยน่าเกลียดมากเลย
อะไรอ่ะ
ลมลังหลุดออกมาจากปาก
<laughs> มันร้อนไง
เรียกพี่นนท์ลากเสียงยาวๆให้ฟังหน่อย
โอ้โห
พี่เก่งไป
พี่นนท์
มีมีเอื้อนด้วย โอ้ อะไร นี่คืออะไรอ๋อ อันนี้
พี่บุ๋มเวียงจันทร์สิบองศา ตอนนี้เหรอ ยอดขาดอีกสี่หมื่น สี่หมื่นห้า ให้ไผ่อีกเครื่องหนึ่ง พี่จุ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้สภาพ
พี่จุ๋มตุย
ไม่ไหวเลยอ่ะ สายพันเออ่ะ เป็นหนูนอนโรงพยาบาลแล้วนะ
แกกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเตรียมไว้ไอ้นี้
อ๋อ กินข้าวกินยาเลยใช่ไหม
ใช่กินข้าวกินยาไม่เย็นแต่กินไปนิดเดียวแหละเห็นโจ๊กยุบไปนิดเดียว
ก็ดี ไม่เก่งไม่เอาวะ
ไม่เอาอ่ะ อยากกินโค้ก
ในเมื่อกี้ระบบเด้งมาสามเลยทำไงดี
ยกเลิกได้ค่ะเดี๋ยวกดให้
แจ้งยกเลิกข้างหลังก็ได้ค่ะ
จะยกเลิกในแชทเลยครับ
เฉพาะวันนี้ได้
มีเธอก็เอค่ะ
แล้วบิวกับไดติดไปเลยแม่
น่าจะติดไหม ไอบิวอะไม่แน่ อุ้ยเวลามีลูกเวลาลูกป่วยแม่ก็ต้องติดตามมาดิ
ส่วนมากก็อย่างนั้นนะ
อันนี้น่าจะเป็นพ่อติดว่ะพี่เก่ง
ก็ต้อง
อืม
แม่ไม่ติด
พี่นนท์ใส่นมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
พี่นนท์บอกว่าจะใส่แม็กกี้
ไม่ใส่ดีกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ใส่เลยใช่เหรอ
ได้เหรอ
ใครกินกับแม็กกี้ได้เหรอ อืมได้แล้วอืม นี่ดีกว่า บาน
ใช่ไหม
อืม
ต้องน้ำตาล
โลชั่นหน้าแห้งก็ไม่ติด
แล้วก็ราดนม
น้ำตาลไม่ชอบ
จริงๆน้ำตาลเสร็จต้องไปอังอีกทีหนึ่งไม่นั้นมันจะเป็นเกล็ดไป
ใช่ ให้น้ำตาลมันละลาย
แล้วทำไมพี่เก่งไม่กินหรอ
ไม่กินค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปกิน
ยังไม่หิวเพิ่งกินบะหมี่มาเงียบไปนะ
ง่วงแล้วอ่ะ
ไปกินบะหมี่สองก้อน
อ้าว พออิ่มแล้วก็ง่วง
ไปวิ่งไหมล่ะพี่นนท์
ไปไปกัน
เอาวิ่งแล้วล่ะ
ฮะ
วิ่งเข้าไป
สองคนไง
แม่
เดี๋ยวพี่
รองเท้าพี่พร้อมอยู่ในรถแหละ
พี่นั่งเชียร์ เห็นไหมพี่นนท์พร้อมไง
พี่พร้อม
พี่นั่งเชียร์ พี่นนท์ขอโทษนะ
เอาเลยครับ
ไปไหน
เอาน้ำแข็งค่ะ
ที่ไหนอะ
นี่ตรงนี้
ไม่อยู่ด้วยกันน่ะ
อยู่ไม่ไปไหนหรอก ไปไหนอะอยู่นี่แหละ
เป็ดหนีไปแล้ว
เหลือเฉพาะสิบกรัมค่ะ โมเดลไม่ติด โมเดลก็เลิศอยู่นะ ที่ไม่ติดอ่ะ แล้วคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปดูแลพี่พีท หนูก็ติดสิคะ
ศีรษะรอบแล้ว
ต้องทายนี่ก่อนทาบำรุงตัวอื่นก่อนให้มันชุ่มชื้นก่อนแสดงว่าหน้าแห้งจัด ไปไม่ถึงหรอก หรือว่าถึง
ถึงแป๊บเดียวมันต้องทำแป๊บเดียว
นี่มันสองหกหนึ่งถึงไหม
สองเท่าไหร่นะแป๊บเดียวเอง เอาอีกสักเครื่องมาอยากแจก
อืม
เออเร็วๆแม่ คือเห็นมันมายอดมันมาครึ่งทางแล้วก็เลยแบบ เอาไงดีวะ
อีกสักเครื่อง
ทำราคา flash sale ให้สุดๆกบอไม่ติดอ่ะมนุษย์มากหรือมันติดโดยไม่รู้ตัวแล้วแหละตอนนี้ พี่เก่งคะ
พี่มันโทษนะคะ
เอาเลยครับ
หนูเอาอะไรอยู่
จับจ้า
มันสวิงอยู่วันเนี้ย อันนี้วันนี้เริ่มลุมๆแต่ตอนที่ลงมาเย็น
ไทนอลเลยเข้าเลย ก็มีใช่ไหม สองเม็ด ไป
เม็ดเดียวก็พอพี่นนท์
สอง
เมื่อคืนนอนไม่ได้เลยนะ
ทำไมกินแล้วนอนไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวนะ หมายถึงว่าไข้
ไม่แบบเหมือนเป็นไข้
เมื่อคืนไข้จะขึ้น
เออไข้ขึ้นจะนอนไม่ได้
ไม่เราเป็นไข้แล้วทำไมเราไม่เป็นได้ไง
ฮะ
เราเป็นไข้แล้วเราไม่เป็นแปลว่าอะไร
ก็ใช่ไงมันเป็นไปแล้ว
แล้วมันไม่มีอ่ะ
อาจจะไม่เจออยู่ลึกเกินไป
ลึกแค่ไหนเอ่ย
แล้วก็
สุดไม้แล้วนะ สุดไม้แล้วร้องก็
จริงๆพี่นนท์
หมอจิ้มผิดข้างเปล่า
ร้อง
พี่นนท์
ผิดข้างหรือเปล่า
บอกพี่เก่งหนูกรี๊ดออกมาปะ
จนพี่จนกิ่งวิ่งไปเลยอ่ะ
ก็
บอกหมออีกคนวิ่งไปดูเลยตอนแรกพยาบาลจิ้มอ่ะ
หนูแบบอ้า อย่างนี้เลย
พยาบาลแยงเลยหมอ
พยาบาลก่อนแล้วหมอก็วิ่งตาม
พยาบาลแยงเสร็จแล้วหมออ่ะกลับมาแล้วถอดใหม่แล้วแยงเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งลึกกว่าเดิม
หมอ ไม่เจอ
จริงๆลึกขนาดนั้นคือยังไม่เต็มอีกเหรอถามจริง คือลึกขนาดนั้นยังไม่เจอคือไม่เป็นแล้วแหละ แล้วไม่พอนะหมุนด้วย
อืมหมุนด้วยหมุนมันต้องหมุนใช่ มันต้องเอาให้เจอไง
ลึกลึกสุดจุดจัดพี่เก่ง ชนรถพี่เก่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอา
เลือดออกด้วยอ่ะ
อุ้ย
ดูเยอะด้วยนะ
ตอนแรกมันไม่ออกใช่ไหม
อุ้ย
เดี๋ยวเป็นแผลเป็นอีก
ชนอะไรชนตรงไหน
ตอนจะไปแบงก์ไง
แล้วชนอะไร
กระโดดขึ้นรถ
กระโดดขึ้นรถป้า
อ๋อชนขอบไอ้นี่มัน
โหจะบ้า
โดนแข้ง
ชีวิตดีๆ ชีวิตดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
กับเรา
อันนี้ เติมได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ เม็ดเลือดขาวหนูกำลังทำงาน ทำงานหนักเลยตอนนี้ ทำงานแบบ
ทำงานทั้ง A ทั้ง B ไม่รู้จะฆ่าอะไรก่อน
จริงๆสรุปแล้วสรุปคืออะไรรู้ป่ะ
ติดทั้งสองแหละ
พี่จุ๋มเป็น A พี่พีเป็น B หนูเป็น C มี
B
C ป่ะ
ไม่มี
มี
มีป่ะ
มีแล้วเหรอ
มีไหมไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ไม่มี
C
มันเป็นไวรัสตับอักเสบไหมฮะเหรอ
มีแต่ A กับ B
ถ้าสี่อ่ะ
ไม่มี
เหรอ
หนูเป็น ซี คนแรกเลยเหรอ
ไม่ถ้าซีมันจะเป็นไวรัสตับตับอักเสบเลยตับอักเสบเลย แล้วตับอักเสบซีภัยเงียบ
รู้ได้ไงพี่เก่ง
หืม
พี่เก่งรู้ได้ไง
ว่า
ซีเป็นตับอักเสบ
เพราะว่าพี่แอมพี่ที่รู้จักเคยเป็น พี่ผู้ผู้ช่วยกำกับ
แต่ผสมมันมีอะไรไม่รู้ที่มันแรงกว่า ผสมกันสองตัวแต่จำไม่ได้ ไม่น่าจะได้อะค่ะพี่เก่ง มันก้อนมันอีก โอ้ยอีกสามหมื่นห้า
นิดเดียว
มีใครอยากให้หนู
มามามา
มีใครอยากให้หนูบอกตะกร้าไหนไหมคะ เราจะขายในนั้นต่ออีกเหรอหนูว่าไม่ว่าจะไหวแล้วนะหนูอะหนูเริ่มละ <laughs> เริ่มเพิ่งกินยาไปเองนะ
งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ได้นะพรุ่งนี้พี่ พี่พี่นนท์ยุ่ง
พรุ่งนี้ทำอะไรคะ
ของเนี่ย
หมายถึงอะไรอะ
พรุ่งนี้เราก็ขายไม่ได้นะ
อืม
เออต้องเป็นสักวันสองวัน เพราะพี่ต้องระบายของสองทางนัดกับพี่นนท์ละ พี่นนท์ก็ต้องพี่ก็ต้องด่วนทั้งคู่ชิงกันด่วนพรุ่งเนี้ย พี่นนท์ก็ต้องด่วนเหมือนกันเอาอีกหน่อยนะ
สบู่ สบู่ช่วยเรื่องอะไรบ้างตัวนั้นนะใครที่มีปัญหาเรื่องแบบผดผื่นอะไรเงี้ยตัวนั้นช่วยดีแล้วก็มันมี Apple Stem Cell แล้วก็ตัวของคอลลาเจนผสมอยู่มันชุ่มชื้นอ่ะหนูใช้แบบ ใช้ใช้ติดแบบติดมาก มากๆตัวสบู่ลองปกติร้อยห้าเก้า เบลอ่ะลูกนี้ ใช่สบู่ดีมาก จริงๆในสต็อกสบู่เหลือแค่ไม่เยอะนะเราต้องรอของประมาณปลายปีเลย เอ้ยไม่ใช่ปลายเดือนหน้า
ปลายปี <laughs> นี่เพิ่งต้นปีนะ
มันผลิตที่ไหนวะ
ใจเย็นนะผลิตสิบสองเดือน ไม่ต่อสกรรม
มันยังตอบไม่เสร็จแต่พี่นนท์หนูเพิ่งตอบเมื่อวานเองพี่นนท์ทำหลุดอีกแล้วเหรอ เหลือจะเชื่อ
ไม่ว่าออนแอร์ดัง
เหลือมันสามร้อยกว่า
อุ้ย
พี่นนท์ เติมน้ำก็ดีทาเสริมไว้สีฮอร์โมนช่วยไหม ช่วยอยู่ค่ะ
อ๋อการ์ดน่าว่าเป็นฉาก
ใช่มันน่ารักเนอะ
อือ
ตอนหนูแล้วอันที่ต่อยากสุดคือมอลลี่
ทำไม
ยากมากแล้วดันไปต่อไปอันแรกเพราะมันมันยากจังวะ
ยากตรงไหน
อันที่เหลือแป๊บแป๊บ
อ๋อมัน มันมีซุ้มใช่ไหม
เอลาบูบูก็ยาก
อ๋อ เวลาบูบู
สวีทบีนง่าย
สวยอยู่นะ ยูโน่น่ารัก
ลองลองเล่นไหมล่ะ เผื่อได้
ได้แล้ว
ใช่เหรอ
ไม่วันนั้นเดินผ่าน จัดมาแล้ว
เราได้ฮิโรโนะแล้ว
ได้กาซาเกา
ทำไมได้อ่ะ
มือเทพ สองจุ่มด้วย
เราได้สเกลด้วย
ใช่
แล้วพี่นนท์ต่อยัง
ยังไม่ต่อเลยเดี๋ยวก่อน บ๊อบมีเวลา ครับ ไลฟ์ไลฟ์
ทานอิ่มยังคะ
ครับ
พี่แขง ทุกคน
อิ่มแล้วทำงานค่ะ
หนึ่ง
ไม่อยากอยากให้งาน
อยาก
ซื้อไปแม่ปกติหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านี้เหลือแค่แปดสิบห้าบาท
พี่เก่งอยากแจกของ
งงมาก โลชั่นก็ดีมากรอบแรกจับไปเรียบร้อยแล้วได้ไปแล้วสองคนแล้วก็ให้ให้ ให้ไอ้ Crybaby X Power Puff ไปหนึ่งอันปลอบใจ กันแดดกันแดด stick ก็ลด
รอบแรกพร้อมไปเรียบร้อยค่ะ
นี่เห็นไหมล็อตแรก
นี่ แปะไว้แล้ว
พร้อมไปแล้ว พร้อมเดินทางจะให้อีกอันนึงเอาเลยอ่ะแม่แต่ว่าแม่ต้องซื้อให้ถึงก่อน
ต้องย่อให้ถึงก่อน
ตอนนี้เหลืออีก
เหลือแค่ไหน
สามหมื่นสอง
อีกอันแจกอะไร iPad
ให้แพดเหมือนกัน
อ๋อ
หนูบอกว่าให้แสนละเครื่องไง
อ๋ออีกนิดเดียว สามหมื่นสองเอง
จริงก็เลยไม่อยากลงอ่ะ หมดแรงแล้วทุกคน พลังน้อยเกิน เขาบอกว่าพี่นนท์ช่วยกดหน่อยค่ะ
กดไปให้พี่จอยใช้
พี่เก่งคะมีคนเขาแบบ in love มากเลยเขาจะแต่งงานอ่ะ
เฮ้ย
พี่เก่ง
เก่งหนีไปแล้ว พูดแต่มาทำเลโก้ดีนะ
พี่เก่ง
ยินดีด้วยนะคะ
หลังแรง
ยินดีต้อนรับนะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
เอ๊ะแปลกๆ
ยินดีต้อนรับสู่วงการนี้นะคะ
เป็นไงครับแต่งงานแล้วเป็นไงรีวิว
อะไรนะ
รีวิวไปแต่งงาน
แต่งงานแล้วเหรอ หนูโอเค ชิวๆ พี่เก่งไม่แผ่วเขาบอก
มาปิ้นเลยจ้า
จ้างที่ไหนผลิต
พี่เก่งมายกไปก่อนได้ไหมล่ะ ออกไปข้างนอกได้ไหม
ได้ จะได้เห็นว่าเรากำลัง
อ่ายกไปให้ เดินไปเลย
ปิ้นเลย
เดี๋ยวเราไปปีนออกเลย
ปิ้นเลย
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตามนั้น
ต่อเลย
ไปค่ะไม่มีค่ะ
พี่ต้องขอโทษนะคะ
ลูกค้าถามว่าได้ถุงตีฟองไหม
เอาเลยไหม เอาเนี่ย
ได้ค่ะ
เอาได้ถูกดิ
ยังได้อยู่
ยังมีคอมีของ พอมีของให้คุณลูกค้านะคะ เริ่มแล้ว
เริ่มอะไรเริ่มปวด
เริ่มปวดเท้าละ ยังไง ใส่แมสกันให้ไว น้องแก้มปวดเท้าละ
เราเดินไง
เดินไปไหนเอ่ย เอานี่ไง มีใครอยากได้นี้ไหม เอามาแล้วก็ลืมขาย
อะไรอ่ะ
นี่ไง เนี่ย
ไหนใช่พร้อมแล้ว ไม่ต้องหาเลยพี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยพี่ทำรหัสไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้รหัสสุ่มรหัสสุ่มมียี่สิบห้าตัวที่เหลือมี
จุ่ม
อ๋อ เหนื่อยกับวงการนี้ เหนื่อยจริง
เกิดจริงเลย
จะได้อีกสักเครื่องไหม
ได้สินิดเดียวเอง
ทุกคนสู้ๆค่ะ
พี่นนท์เป็นปลั๊กอยู่ดู
ไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเปลี่ยน
ใช่ โอเค แต่เหมือนรูนี้ไม่ค่อยดีนะใช่ไหม
ใช่หมดเลย
มันติดติดดับดับ ย่อเลย อ๋อเหลือ
เหมือนเรามันผ่านงานมาโชคโชนแล้ว ปิดปิดอันนี้ก่อนนะ
อืม
เออสองเจ็ดสองแล้วสองเจ็ดสองเหลือเท่าไหร่พี่เก่ง
อุ้ยแป๊บเดียว
สองหมื่นแปดปะ
สองเจ็ดสองเลย